สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาเนอวันนี้นะเจ้าอากาศนี่เย็นๆนะเจ้าเนาะมากินเมนูนี่เลยเจ้า วันนี้เฮาจะแกงไข่ใส่หมูสับนะเจ้ามาพอเลยนี่ วันนี้เอาไข่ไปสามแกนนี่ หมูบดเจ้า ผักป้อมต้นหอมเนาะ นี่นี่นี่มาข้างๆนี่ เป็นหอมแดงหอมขาวแล้วก็หากผักป้อมเจ้า อันนี้จะเป็น อ่าวัตถุดิบที่เฮาจะมายะแกงไข่ใส่หมูบดกันนะเจ้าเนาะไปไปพอกันเลย นี่เจ้าตั้งน้ำให้เดือดใส่ลงไปเลย หอมแดงหอมขาว หากผักป้อมเจ้าใส่ลงไป แล้วก็ปรุงเครื่องเลยกันนี่ ซีอิ๊วขาว รสดี แล้วก็ พริกไทย ใส่นักๆก็หอมดีพริกไทยนี่ ง่ายๆเจ้า บ่ต้องมีอย่างยุ่งยากเลยอูมามินิดหน่อย อ่า รอน้ำมันเดือดถึงสักกำเจ้าต่อไปเขาก็จะเอาหมูบดเจ้าใส่แต่ว่าเขามันจะได้เทใส่ไปสักอันนะอันมันจะเป็นก้อนนี่ ตักน้ำร้อนๆเจ้า มาใส่ ในถ้วยที่มันมีหมูบดเฮาลงไปนี่ มันจะยะให้หมูบ่ติดกัน นะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เพิ่มไฟเพิ่มไฟ นี่เจ้าตอนนี้เขารอน้ำมันเดือดเนาะที่เขาใส่หมูลงไป เขาก็จะมาแยะไข่ไว้ก่อนเลย อืมวันนี้ใจสามแกน อากาศเย็นนะเจ้าช่วงนี้นะ แล้วเขาก็ตีเหมือนเขาอันทอดไข่เลย อากาศเย็นต้องกินในอย่างตีแบบว่าอุ่นๆร้อนๆเนาะ อย่างให้ร่างกายของเขาอบอุ่น นี่ตีรอไว้ นี่น้ำเดือดสบุสบุนใส่ลงไปเลยหมูเฮาสุกแล้ว เตอะปะเตอะเห็นก็มันก็จะฟูขึ้นมานี่นะ นี่ เป็นเส้นเป็นฝอยไว้ นี่เหมาะก่อเหมาะก่อ อันนี้นี่ ตัดเตอะ นี่เจ้าสุกแล้วเด้อ ใส่ผักของเราลงไป ผักป้อมต้นหอม เพิ่มความหอม เยาะพริกไทยลงไปแหมหน่อย แค่นี้เลย จบแล้วเจ้า ปิดแก๊สเลย นี่ นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเน้อ กับเมนูแกงไข่ นี่นะ แกงไข่ใส่อันหมูบดของเฮานะเจ้าเนาะ ตักคือพอเหมาะเหมาะ กินอุ่นๆฮ้อนๆ เข้ากับบรรยากาศเย็นๆหนาวๆของวันนี้นะเจ้านี่ พอดี ลองไปเยียะกั๋นผ่อเน้อ รับรองเมนูนี้เจ้า ลูกๆนี่ชอบมากเลยนะเจ้า มีไข่ มีหมู ใส่ผักแหมหน่อย จบเลยเจ้านี่นะ ใผชอบรสชาติจะใดก็ปรุงไปเน้อ สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า